สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร ซึ่งจะเขียน ประโยคสัญลักษณ์นะครับของการหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะครับ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ ของการหารนั่นเองนะครับให้ลูกหาจำนวนเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริง นะครับเช่นข้อที่หนึ่งครับ หาจำนวนอะไรหารด้วยห้า เท่ากับสอง จำนวนอะไรหารด้วยห้าเท่ากับสอง เมื่อเป็นตัวตัวเลขจำนวนน้อยๆแบบนี้ ลูกอาจจะคิดว่า สุ่มตัวเลขแทนไปก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีขั้นตอนวิธีการทำนะครับวิธีการหาจำนวนมาเติม ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นั่นเองนะครับ กรณีที่สี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้งนะครับ ประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับ ตัวข้างหน้านะครับสี่เหลี่ยมข้างหน้าเนี่ยอยู่หน้าเครื่องหมายการหาร เราจะเรียกว่าตัวตั้ง แล้วก็เครื่องหมายหารแล้วก็ตัวหารแล้วก็คำตอบนะครับ อีกทีนะครับตัวตั้งเครื่องหมายหารตัวหารคำตอบ ตัวตั้งเครื่องหมายหารตัวหารคำตอบ ในการหาว่าสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับอะไรนะครับ ให้ลูกเขียนอย่างนี้นะครับเมื่อมีโจทย์มาแบบนี้ อ่า สังเกตว่า ตัวตั้ง จะอยู่ ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะครับยังจะอยู่ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ห้าหารอยู่นะครับ ครูก็จะย้าย ย้ายข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ครับย้ายข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ คำตอบอยู่ที่เดิม ช้าๆนะครับ ย้ายมาฝั่งนี้ มาเป็นคูณ ห้าหารอยู่ย้ายมาเป็นคูณด้วยห้า เพราะฉะนั้น จำนวนที่เติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมก็คือสองคูณห้าเป็นสิบ หลายคนอาจจะคิดคำตอบได้ตั้งแต่เห็นโจทย์แล้วนะครับเท่ากับสิบ เห็นว่าตัวตั้งนะครับคือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองตัวตั้ง เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้อยู่ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ เสร็จแล้วคำตอบนะครับ อยู่ที่เดิม สาม หารอยู่นะครับฝั่งนี้ ย้ายนะครับย้ายข้ามมา ฝั่งนี้ ย้ายมา เป็นคูณนะครับ สาม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต้องเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรครับ เก้าคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สังเกตว่ากรณีนี้ก็คือ ตัวตั้งเป็น เครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะครับ มาดูอีกกรณีหนึ่งกรณีที่ ตัวหารเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้าง ถ้าตัวหารเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะทำอย่างไร ไม่ยากครับ ตัวตั้งอยู่ที่เดิมครับ หารด้วย ทีนี้ก็สลับกันนะครับ สลับแบบนี้นะครับหารด้วยห้าครับ เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบหารห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า สี่ยี่สิบ พันยี่สิบหารห้าเท่ากับ สี่ สี่เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่ เป็นความหมายเดียวกันนะครับ ข้อที่ สี่บ้าง หกสิบ ตัวตั้งอยู่ที่เดิมครับ หารด้วย สลับฝั่งกัน สลับฝั่งกันนะครับ ก็สิบห้าย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับหกสิบหารด้วยสิบห้า สิบห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ลบกันเหลือหกดึงศูนย์ลงมาสิบห้า สี่ หกสิบ เป็นสี่เท่ากับสี่เหลี่ยม ได้ไหมครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่สองกรณีลูกดูให้ดีนะครับ กรณีก็คือกรณีแรกคือ สี่เหลี่ยม เป็นตัวตั้ง กรณีแรกสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้ง กรณีที่สองสี่เหลี่ยมเป็นตัวหารนะครับ ต้องสลับฝั่งกับคำตอบแบบนี้ แต่ถ้าสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้ง เอาตัวหารสลับฝั่งมาคูณ ที่คำตอบแบบนี้ งงไหมครับ ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูที่แบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะครับ จะอยู่หน้าที่ เจ็ดสิบสาม นะ ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร จากตัวอย่างที่ครูได้ทำให้พวกเราดูไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่แบบฝึกหัดนะครับ เติมจำนวนแทนช่องสี่เหลี่ยม นะครับ ทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริง ลูกอาจจะต้องคิดในกระดาษทดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ข้อที่หนึ่ง กรณีข้อที่หนึ่ง นะครับ ก็คือกรณีที่ สี่เหลี่ยมเป็นตัวเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้ง ลูกคิดในกระดาษทดนะครับ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ที่เดิมแบบนี้ สี่เหลี่ยม อ่ะ สี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้ คำตอบนะครับ จากนั้นย้ายเจ็ด มาจากหารก็เป็นคูณนะครับ ย้ายตัวหารมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลูกคูณได้เท่าไหร่ ก็มาเติม ที่ตรงนี้ได้เลย นะครับ คูณได้เท่าไหร่มาเติมได้เลย นี่เป็น แนวที่ ช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้ง นะครับ ต่อไปถ้าช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวหาร ช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวหาร ลูกก็ต้องสลับที่นะครับ ย้ายสลับที่กัน นั่นคือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หาร สามร้อยสี่สิบหก เท่ากับอะไร นะครับ เมื่อลูกได้แล้วก็เอาคำตอบมาเติม ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ นะครับ เมื่อหาคำตอบได้ก็เอาคำตอบมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้ ทั้งหมดมี สิบ ข้อนะครับ ทั้งหมดมี สิบ ข้อ ยังไง ทดในกระดาษทดก็ได้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งยกตัวอย่างข้อ ข้อที่ ข้อที่แปดนะครับ ยกตัวอย่างข้อที่แปด ตัวตั้ง เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวตั้งอยู่ทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็คำตอบ จากนั้นย้าย มาคูณนะครับ เอาคำตอบมาคูณกับตัวหาร คูณได้เท่าไหร่ เอาไปเติมในช่องสี่เหลี่ยมครับ หรือข้อที่สิบ สี่เหลี่ยมเป็นตัวหาร สี่เหลี่ยมเป็นตัวหาร เพราะฉะนั้นสลับที่ สองพัน เอ่อ โทษครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ก็หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมสลับที่กันแบบนี้ หารได้เท่าไหร่ เอาไปเติม คำตอบครับ ถ้าลูกไม่มั่นใจ ลองทำมาส่งครู ให้ครูดูก่อนสักสองสามข้อก่อนก็ได้ครับ ถ่ายรูปมาส่งครูสักสองสามข้อก่อนก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ โอเคนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ